ความปรารถนาที่ชัดเจนจะทำให้ความฝันที่คุณถวิลหากลายเป็นจริง แค่ความอยากไม่อาจนำไปสู่ความร่ำรวย ถ้ามองไม่เห็นความร่ำรวยมหาศาลในจินตนาการ คุณก็จะไม่มีวันเห็นมันในบัญชีธนาคารเลย ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความปรารถนาอันรุ่มร้อน และแรงกล้าที่จะได้สิ่งนั้นที่แน่วแน่และชัดเจน You are listening to Live and Learn Podcast. บทที่หนึ่ง ความปรารถนา ก้าวแรกสู่ความร่ำรวย เมื่อนานมาแล้ว นักรบผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเผชิญสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเพื่อชนะศึกในสมรภูมิ เขากำลังจะต้องส่งกองทัพเข้าปะทะกับศัตรูที่น่าเกรงขาม และมีจำนวนมากกว่าทหารของเขา เขานำทหารขึ้นเรือ แล่นไปยังเมืองศัตรู ลำเลียงทหารและยุทโธปกรณ์ลงจากเรือจนหมด และออกคำสั่งให้เผาเรือที่โดยสารมาทิ้งเสีย เขาพูดกับทหารในกองก่อนเข้าสู่สมรภูมิรบว่า ทุกคนเห็นเรือถูกเผาเป็นจุณแล้วใช่ไหม นั่นหมายความว่าเราจะรอดชีวิตและไปจากชายฝั่งนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ชนะ ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราต้องชนะ ไม่เช่นนั้นก็พินาศย่อยยับ สุดท้ายกองทัพของเขาเป็นฝ่ายชนะ ทุกคนที่เอาชนะอุปสรรคความยากลำบากมาได้ ต้องยอมเผาเรือและทิ้งทุกอย่างที่เอื้อให้ยอมแพ้ มีวิธีนี้เท่านั้นที่จะรักษาความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะชนะ ซึ่งสำคัญมากต่อการประสบความสำเร็จ ความอยากไม่อาจนำพาสู่ความสำเร็จ มนุษย์ทุกคนที่ถึงวัยจะเข้าใจวัตถุประสงค์ของเงิน ล้วนอยากได้เงินกันทั้งนั้น แต่ความอยากได้อย่างเดียวไม่อาจนำพาความร่ำรวยมาให้เราได้ ความปรารถนาจะร่ำรวยกับวิธีคิดที่ทำให้ความปรารถนานั้นกลายเป็นความจดจ่อ และการวางแผนที่ชัดเจนเพื่อไปสู่ความร่ำรวย รวมถึงการเสริมแผนการนั้นด้วยความมุ่งมั่นไม่ลดละ โดยไม่คิดถึงความล้มเหลวเลย นี่สิจะทำให้เราร่ำรวย คนที่มีความคิดใฝ่หาเงินจะสะสมความมั่งคั่งร่ำรวยได้ การใฝ่หาเงินหมายถึงความคิดที่เปี่ยมล้นด้วยความปรารถนาในเงินทุกอนู จนมองเห็นภาพตนเองครอบครองเงินทองเหล่านั้น การทำตามขั้นตอนต่างๆนั้นไม่ต้องใช้แรงงานหนักเลย ไม่ต้องเสียสละหรืองมงายไร้สาระกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องจบการศึกษาสูงๆ ก็นำขั้นตอนนี้ไปใช้ได้ แต่คุณต้องมีจินตนาการมากพอ จนเห็นและเข้าใจว่าการสั่งสมความร่ำรวยไม่ได้เป็นเรื่องของความบังเอิญ ลาภลอย หรือโชค ต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ร่ำรวยมหาศาลนั้น เริ่มจากการฝัน หวัง อยาก ปรารถนา และวางแผน ประมาณหนึ่งก่อนที่จะได้เงินทองนั้นมา วิธีเปลี่ยนความปรารถนาที่จะมั่งคั่งให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ประกอบด้วย หก ขั้นตอนที่ทำตามได้ง่ายๆ และใช้ได้กับความมั่งคั่งทุกรูปแบบที่ต้องการ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ การงาน สติปัญญา การเงิน หรืออื่นๆครับ ขั้นแรก กำหนดจำนวนเงินแน่นอนที่คุณปรารถนาไว้ในใจ อย่าคิดแค่ว่าฉันอยากได้เงินเยอะๆ แค่นั้นไม่พอครับ บอกจำนวนแน่ชัดมาเลย เรื่องความแน่ชัดนี้มีเหตุผลทางจิตวิทยาสนับสนุนอยู่นะครับ คือสมองของเราอ่ะ ถ้าบอกว่าอยากได้เงินเยอะๆ มันมองไม่เห็นภาพ แต่ถ้าบอกเป็นจำนวนตัวเลขอ่ะ มันเห็นภาพชัดเจน และหลังจากนั้นสมองของเราจะได้เริ่มวางแผนที่ชัดเจนในการไปถึงเป้าหมายนั้นครับ ขั้นที่สอง ระบุให้ชัดเจนว่าคุณจะทุ่มเทสิ่งใดเพื่อให้ได้เงินจำนวนที่ปรารถนา เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทำอะไรเลย แล้วยังได้ในสิ่งที่ต้องการ ขั้นที่สาม กำหนดวันที่ที่คุณตั้งใจจะเริ่มได้เงินในจำนวนที่ปรารถนานั้น ขั้นที่สี่ สร้างแผนการที่ชัดเจนและแน่นอนเพื่อให้ได้สิ่งที่ปรารถนา และเริ่มลงมือทำทันที ไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม เพื่อให้แผนที่วางไว้นั้นกลายเป็นจริง ขั้นที่ห้า เขียนแถลงการสั้นๆและชัดเจนว่าคุณอยากได้เงินเท่าไหร่ ระบุกำหนดเวลาของการได้เงินนี้ แจ้งว่าคุณยินดีทุ่มเทอะไรบ้างเพื่อเงินนี้ และอธิบายแผนการที่จะได้เงินจำนวนนี้ให้ชัดเจน ขั้นที่หก อ่านคำแถลงการนี้ออกเสียงวันละสองครั้ง ครั้งหนึ่งก่อนเข้านอน และอีกครั้งหลังตื่นนอนตอนเช้า ขณะอ่านขอให้พยายาม เห็น รู้สึก และเชื่อว่าตนเองครอบครองเงินนั้นแล้ว คุณต้องทำตาม หก ขั้นตอนนี้ โดยข้อ หก จะสำคัญเป็นพิเศษ อาจจะมีเสียงทักท้วงว่าจะไปเห็นตนเองมีเงินในครอบครองแล้ว ก่อนจะได้ถือเงินนั้นในมือจริงๆได้อย่างไร ตรงนี้ต้องใช้ความปรารถนาอันรุ่มร้อนมาช่วย ถ้าคุณปรารถนาเงินอย่างมาก จนความปรารถนานั้นกลายเป็นความหมกมุ่น การกล่อมตัวเองว่าจะต้องได้เงินนั้นมาแน่ๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย จุดประสงค์คือการต้องการเงิน หรือสิ่งใดๆที่อยากได้ และมุ่งมั่นจะมีเงินอย่างมาก จนโน้มน้าวตนเองว่าคุณจะได้เงินนั้นอย่างแน่นอน ถ้ามองไม่เห็นความร่ำรวยมหาศาลในจินตนาการ คุณก็จะไม่มีวันเห็นมันในบัญชีธนาคาร ความอดทนและการมีใจเปิดกว้างเป็นเรื่องจำเป็นของนักฝันในปัจจุบัน คนที่กลัวไอเดียใหม่ๆนั้นจะล้มเหลวก่อนได้เริ่มต้นเสียอีก ไม่มีช่วงเวลาไหนจะเข้าทางนักบุกเบิกเท่าตอนนี้อีกแล้ว จริงอยู่ที่ไม่เหลืออะไรใหม่ๆให้คิดค้นอีกแล้ว แต่ก็ยังมีโลกอันกว้างใหญ่ของธุรกิจการเงิน อุตสาหกรรม และโลกไซเบอร์ให้ค้นหา จัดสรร และกำหนดทิศทางใหม่ได้ดีกว่าเดิม จงตื่นขึ้น ตื่นตัว และพยายามเข้าเถิด นักฝันทั้งหลาย ดาวของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้น ที่ผ่านมาวิกฤตเศรษฐกิจโลกคอยสร้างโอกาสให้กับนวัตกรรมและความยิ่งใหญ่ และสอนผู้คนให้รู้จักความนอบน้อม ความอดทน และการมีใจที่เปิดกว้าง โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่นักฝันยุคก่อนๆไม่เคยรู้ พวกเราที่กำลังแข่งขันต่อสู้เพื่อความร่ำรวย ควรรู้ว่าโลกสมัยใหม่ที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ ต้องการไอเดียใหม่ๆ วิธีใหม่ๆ ในการทำสิ่งต่างๆ ผู้นำใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ วิธีสอนใหม่ๆ แนวทางการตลาดใหม่ๆ หนังสือใหม่ๆ วรรณกรรมใหม่ๆ รายการวิทยุใหม่ๆ และไอเดียใหม่ๆ สำหรับภาพยนตร์เบื้องหลังความต้องการสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเหล่านี้คือ คุณสมบัติ สาม ข้อที่คุณต้องมีชัยชนะ นั่นคือ หนึ่ง เป้าหมายแน่วแน่ชัดเจน สอง ความรู้ในสิ่งที่ต้องการ สาม ความปรารถนาอันเร่าร้อนที่จะครอบครอง ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเป็นจุดจบของยุคสมัยหนึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ โลกที่เปลี่ยนไปนี้ต้องการนักฝันที่จะลงมือเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง นักฝันที่ทำได้จริง คือผู้วางแบบแผนของอารยธรรมตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา และจะเป็นเช่นนี้ต่อไปในอนาคต ความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะเป็นและทำ เป็นจุดเริ่มต้นของนักฝันผู้กำลังพุ่งทะยาน คนเหล่านี้ไม่ใช่พวกที่เกิดมาพร้อมความเมินเฉย ความขี้เกียจ หรือการขาดความทะเยอทะยาน คุณจะรักษาและใช้พลังความปรารถนานั้นได้อย่างไร คำตอบอยู่ในบทต่อๆไปของหนังสือเล่มนี้แล้ว ข้อความนี้ถูกเปิดเผยสู่โลกในช่วงเวลาอันแสนสับสนอลหม่าน กล่าวได้ว่าข้อความนี้อาจเป็นที่สนใจของคนมากมายที่บาดเจ็บจากความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ คนที่สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง คนที่สูญเสียสถานะและตำแหน่ง และคนอีกมหาศาลที่ต้องวางแผนจัดการเสียใหม่ และเตรียมพร้อมเข้าสู่สังเวียนอีกครั้ง ผมอยากบอกผู้คนเหล่านี้ว่า ความคิดที่นำไปสู่ทุกความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอะไร และด้วยวัตถุประสงค์ใด ต้องเริ่มจากความปรารถนาอันรุ่มร้อนและแรงกล้า เพื่อให้ได้สิ่งนั้นที่แน่วแน่และชัดเจน ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความปรารถนาอันรุ่มร้อน และแรงกล้าที่จะได้สิ่งนั้นที่แน่วแน่และชัดเจน แม้หลักการเคมีทางความคิดที่ดูแปลกพิกล แต่ทรงพลังจะไม่ได้อธิบายไว้ แต่ธรรมชาติจดจ่ออยู่กับความปรารถนาอันแรงกล้าในสิ่งหนึ่งสิ่งนั้น โดยไม่สนใจคำอย่างเป็นไปไม่ได้ และไม่ยอมปล่อยให้ความล้มเหลวกลายเป็นความจริง ความอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง และความพร้อมที่จะได้รับสิ่งนั้นแตกต่างกัน ไม่มีใครพร้อมสำหรับอะไรทั้งนั้น จนกว่าเขาจะเชื่อว่าตนเองสามารถได้สิ่งนั้นจริงๆ สภาวะจิตใจจึงควรเป็นการเชื่อ ไม่ใช่เพียงการคาดหวังหรือความอยาก การจะเชื่อต้องอาศัยใจที่เปิดกว้างเป็นหลัก เพราะใจที่ปิดไม่อาจสร้างศรัทธา ความกล้าหรือความเชื่อได้เลย จำไว้ว่าการตั้งเป้าหมายสูงๆในชีวิต และการได้ความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง ใช้ความพยายามไม่มากไปกว่าการยอมรับความทุกข์และความยากจนเลย งั้นเรามาทบทวนประเด็นหลักก่อนจะจบบทนี้กันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ความสำเร็จเริ่มจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน สอง เขียนคำแถลงการสั้นๆและชัดเจน ถึงเป้าหมายหลักอันเฉพาะเจาะจง กำหนดวันที่วางแผนจะบรรลุเป้าหมายหลัก อ่านแถลงการนี้ออกเสียงดังๆวันละสองครั้ง ขณะอ่านให้พยายามมอง เห็น รู้สึก และเชื่อว่าคุณได้สิ่งที่ปรารถนามาแล้ว สาม ถ้ามองไม่เห็นความร่ำรวยมหาศาลในจินตนาการ คุณจะไม่มีวันเห็นมันในบัญชีธนาคารเลย สี่ ไม่มีช่วงเวลาใดในประวัติศาสตร์ที่จะเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักล่าฝันเท่าตอนนี้แล้ว สี่ โลกที่เราอยู่ในตอนนี้ต้องการไอเดียใหม่ๆ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ และวิธีคิดใหม่ๆ ในการสร้างสิ่งต่างๆ นี่หมายถึงโอกาสที่เพิ่มขึ้น และการจะหาความร่ำรวยจากโอกาสใหม่ๆนี้ คุณต้องมีเป้าหมายที่แน่วแน่ชัดเจน ความรู้ในสิ่งที่ต้องการ และความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะได้ครอบครองมัน ข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับ ความปรารถนาอันรุ่มร้อนที่จะเป็นและทำคือจุดเริ่มต้นของนักฝันที่กำลังจะพุ่งทะยานครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ คุณคือกำลังใจที่ดีเยี่ยมของผมนะครับ และใครที่อยากสนับสนุนช่องของเราสามารถเลี้ยงกาแฟผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่เลยนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพราะคุณคือหนึ่งในพลังเพื่อส่งต่อความคิดดีๆสู่สังคมครับ สวัสดีครับ